ไม่ว่าตอนนี้คุณจะคิดอะไรอยู่ก็ตาม เราอยากให้คุณคิดแต่สิ่งดีๆ เพื่อเติมพลังใจในการใช้ชีวิต และเราอยากให้คุณติดตามรับฟังรายการวัยรุ่นยุคใหม่ หัวใจคิดบวก ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 11:10 น.ถึง 12 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย AM 891 กิโลเฮิรตซ์
สาธุชนท่านผู้ฟังที่กำลังติดตามรับฟังสารธรรมกับพระมหาธนเดชธรรมปัญโย เราคงจะเคยได้ยินแต่คำว่าศึกวันทรงชัย ศึกวันทรงชัยนี่ก็เป็นรายการมวย แต่อันนี้เนี่ยเป็นศึกวันชิงซอง ชิงซองนี่ไม่ใช่ซองกฐินผ้าป่านะ แต่ว่าเป็นซองจตุปัจจัยซองเงินกันนี่แหละครับ ที่เกี่ยวกับพระเจ้าพระสงฆ์ จากประเด็นที่ชาวบ้านได้อาราธนานิมนต์พระสงฆ์ทั้งสองวัด มาสวดมนต์ทำบุญอุทิศให้กับผู้ที่วายชน หลังจากทำพิธีเสร็จสรรพเรียบร้อย มีการถวายทานพระเจ้าพระสงฆ์ก็กำลังจะลงมือพิจารณาภัตตาหารเพล พระรูปองค์ที่สามหันไปมองท้ายแถวสุด ประกอบกับพระที่อยู่ท้ายแถวสุดก็สบตากัน แล้วหลังจากนั้นพระที่เป็นองค์ท้ายสุดก็พูดขึ้นมาเป็นภาษาใต้ว่าแหล่อะไร คือมองหน้าอะไร หรือจะเอา <laughs> มองหน้าหาเรื่องอะไร หรือจะไฟ พูดยังไม่ขาดคำต่างคนต่างก็ลุกขึ้นจากอาสนะที่นั่ง กระหน่ำหมัดศอก โดยไม่แคร์สายตาใดๆของเจ้าภาพที่เขานั่งดู จนกลายเป็นประเด็นที่สังคมเขาวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานา จนถึงกับขนาดว่าโอ้ย เวลากินข้าวนี่กัดกันก็เห็นแต่หมาเท่านั้นแหละครับ อันนี้ก็เป็นพระเจ้าพระสงฆ์ ถึงกับขนาดว่าถามว่าสุนัขสองตัว จะ กินข้าวในถาดเดียวกันใช้เวลา นานเท่าไหร่ บางคนก็บอกว่า5 นาที10 นาทีจากคำตอบในเรื่องนี้ก็บอกว่า ไม่ได้กิน เหตุที่ไม่ได้กินเพราะว่ามัวแต่กัดกัน จากประเด็นนี้ก็ทำให้เราได้ เห็นว่า คำว่าแพ้เป็นพระนี่ ชนะเป็นมารนี่ จากประเด็นที่เกิดขึ้นเรื่องราวของพระเจ้าพระสงฆ์ที่ประเคนหมัดศอกใส่กันในงานบุญนี่ ก็ทำให้ได้เข้าใจ คำพูดที่บอกว่าแพ้เป็นพระ เข้าใจเลยคำว่าแพ้เป็นพระเนี่ย ความหมายของคำว่าแพ้เป็นพระก็คือการยอมสงบดีกว่าที่จะเอาชนะ ต่อเรื่องต่อราวให้เกิดลุกลามใหญ่โต ก็เป็นดังจริงที่ว่าเพราะว่าแพ้ไม่เป็น หากรูปใดรูปหนึ่ง กายภายนอกนี่เป็นพระอยู่ โกนหัวโกนคิ้วห่มจีวรเขาก็สมมุติให้เป็นพระ แต่การเป็นพระ มันจะต้องเป็นภายในจิตในใจ แล้วก็ต้องรู้จักแพ้ให้เป็น รู้จักแพ้ให้เป็นคือการสงบยอมสงบดีกว่า ยอมแพ้ดีกว่า ยอมที่จะไม่เห็นยอมที่จะไม่เอาเรื่องเอาราวยอมซะดีกว่า ที่จะชนะและเกิดเรื่องราวใหญ่โต เกิดมา44ปี ปีนี้ก็จะ45แล้วก็เพิ่งจะเคยเห็นข่าวนี้ เพิ่งเคยเห็น ญาติโยมสาธุชนท่านที่ เห็นคลิป ของ ข่าวนี้ก็คงจะพอ ทราบได้ แต่สำหรับท่านผู้ฟังบางท่านที่ ยังไม่ได้ดูคลิปหรือยังไม่ได้ติดตามข่าว ก็ขอให้ได้รู้ว่ามันมีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมของเราจริง ประกอบกับใน สมัยนี้ยุคนี้นี่เพลงเพลิงนี่มันก็ไม่ได้ ประเทืองปัญญาหรือจะทำให้เกิดสติปัญญา นะ โดยเฉพาะเพลงที่บอกกูน่ะของแท้ <laughs> ของแท้ของแท้ตั้งแต่ เพลงนี้ดังขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าพระไม่ว่าตำรวจนะท่านทั้งหลายนะมีเรื่องมีราวกันโอ้โหพลวันพันปัวให้เราได้ติดตาม ได้อย่างสนุกสนานวิพากษ์วิจารณ์กันจนถึงกับขนาดว่าโอ้ยจะย้ายตำรวจแล้วเอาไปช่วยสำนักสงฆ์ไว้อย่างนั้น <laughs> เรื่องราวของตำรวจก็เพิ่งยุติไปเรื่องราวของพระก็ขึ้นมาใหม่แล้ว นะ ก็ไม่มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจเท่ากับเรื่องพระเรื่องครูเรื่องตำรวจเรื่องทหารเรื่องตำรวจเรื่องพระ เรื่องครูเรื่องทหารเรื่องตำรวจ ผิดพลาดมาก็ มันจะหนักกว่าชาวบ้านเขาหน่อย ก็ เป็นประเด็นที่ชาวบ้านเขาให้ความสนใจเป็นพิเศษ สำหรับเรื่องพระเรื่องเจ้าเรื่องตำรวจเรื่องทหารเรื่องครู นะ เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นให้เราได้เห็นเป็นบทเรียน แล้วก็ ทำให้เราได้เห็นว่า ความโกรธ ถ้ามันได้ เข้าไปสิงสู่ ในใจของใคร มันก็ยิ่งจะทำให้หายนะเกิดขึ้นกับในชีวิตของเรา เราก็เห็นว่าหลังจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วเราก็เห็น กรรมตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่ ไปตัดรอนทำให้มันถดถอยทำให้เกิดความเสียหายเกิดโทษเกิดภัยแก่ ตัวแก่ตนของบุคคลผู้ที่ แพ้ไม่เป็น ยอมไม่ได้ อีกประการหนึ่งความโกรธมันไม่ได้สนใจเลยนะ คำว่าสมณสัญญานี่ไม่มีเลย เวลาที่เรา จะเดินจะเหินลุกไปโน่นมานี่จะพูดจะจาเราต้องมีสมณสัญญา ในการที่จะสำเนียก ว่าเราเป็นใคร นะจับหัวดูก็ไม่มีผม นะแล้วก็ยิ่งสำเนียกว่าเราเน้น กินข้าวชาวบ้านของเขากินข้าวชาวบ้านเขา ไม่ได้ทำมาหากิน ชีวิตเราอยู่ ได้ด้วยชาวบ้านเนื่องด้วยชาวบ้าน ฉะนั้น ความเป็นพระที่เรียกว่าสมณสัญญานั้นก็สิ่งที่ปรากฏชัดเจนก็คือการสำรวม ถึงขนาดในมงคล38ประการจะมีมงคลอยู่ข้อหนึ่งก็คือ สมนานันจะทัศนัง การได้เห็นพระเห็นเจ้านั้นเป็นมงคล เป็นมงคลกับชีวิตนะ นิมนต์พระนิมนต์เจ้ามา สวดมนต์ฉันเพลที่บ้าน หวังจะเป็นมงคลในครอบครัว หวังจะเป็นมงคลแก่ตัวแก่ตนแต่ พระกลับทำพฤติกรรมดังที่ปรากฏในคลิปวิดีโอจนเป็นเหตุให้เจ้าภาพนั้นร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจกับภาพที่เห็น จากมงคลที่อยู่ในมงคล38ประการการได้เห็นพระเห็นเจ้าเป็นมงคลกับชีวิต ก็ไม่ใช่แล้ว ยิ่งเป็นประเด็นตามอ่านดูคอมเมนต์เราก็เห็นทิศทาง ความรู้สึกนึกคิดของคนในสังคมในยุคนี้สมัยนี้รู้สึกกับพระ อย่างไร บางท่านบางคนก็เดี๋ยวนี้ไม่เข้าแล้ววัด หลวงปู่หลวงตาก็ดูอิเละเขะขะสกปรก <laughs> จีวรไม่ซักนะ ก็ไปเปรียบเทียบ กับกิริยาพูดก็ไม่เพราะแม่ตาก็ไม่มีจีวรก็ไม่ซักปากก็เหม็น <laughs> เล็บเท้าเล็บมือก็ดำว่าอย่างนั้น ถึงกับขนาด ที่วิพากษ์วิจารณ์ให้เกิดความเสียหาย แก่พระเจ้าพระสงฆ์พอมาพิจารณาดูก็เป็นอย่างที่เขาว่าเหมือนกัน โดยเฉพาะการคัดกรองคนที่จะเข้าสู่ พระพุทธศาสนา หายาก คนที่จะเป็น พระจริงๆกับคนที่อยากบวชจริงๆนั้น ในกระบวนการนี้หลวงปู่ชาสาย วัดหนองป่าพง จึงมี กติกาว่าใครจะบวชเป็นพระต้องมาถือศีลแปดหรือที่เรียกว่าชีปะขาวนั้น ประมาณสัก 2-3 เดือน เพราะเหตุที่ว่าถ้าบวชยากมันก็จะสึกยากแต่ถ้าบวชง่ายก็สึกง่าย มันก็เลยทำให้เราเห็นถึงคุณค่าของการที่จะบวช ยิ่งเดี๋ยวนี้การบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาจะต้องมีการเช็คประวัติดู มีติดหนี้ติดสินโดนคดีทันบนจากที่ไหนมันก็มีข้อมูลก็ต้องเอาข้อมูลจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาเพื่อที่จะยืนยันขอบวช แต่ว่าน้อย นะปริมาณของคนที่จะเข้าสู่พระพุทธศาสนาก็น้อย โดยเฉพาะสามเณรนี่ก็ยิ่งหนักเลย เพราะว่าเณรที่ก็จะเข้าสู่ พระพุทธศาสนาส่วนมากนี่ก็อ่านหนังสือไม่ออก นะมีปัญหา ทางด้านสุขภาพจิตเช่นสารเคมีไม่เท่ากันพ่อแม่หวังว่าถ้าจะให้ลูกบวชแล้วลูก จะหายไปดีเป็นปกติอย่างนี้ก็เป็นความเข้าใจผิดแล้วก็เป็นการผลักภาระให้กับสถาบันของพระสงฆ์ด้วยเช่นกันเจริญพร